สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่ ไอ เซ กันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่วันก่อนนู่นเอา ไอ เซ มาแนะนำสำหรับน้องๆที่ยังไม่มี ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินจาก ไอ เซ เข้า True Money Wallet ให้ดูนะคะว่าเขาถอนกันยังไง ใครที่ยังไม่มี ไอ เซ แล้วอยากจะสมัครก็กดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป พอเรากดที่ลิงก์เสร็จ อืม เขาจะขึ้นหน้า เอ่อ หน้าหลักเมื่อกี้ให้เราเลื่อนหาคำว่าลงทะเบียน เสร็จแล้วเราก็มากรอกข้อมูลตามนี้ นี่นะ เขาถามอะไรเราก็กรอกเข้าไป เสร็จแล้วมาติ๊กตรงช่องน้อยๆตรงนี้ แล้วก็ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลย เดี๋ยว ขอเข้าระบบแป๊บนึง เดี๋ยวจะพาไปแลกของรางวัลนะคะ พอเราสมัครสมาชิกเสร็จ เรากดเข้าระบบเสร็จ อันนี้คือหน้าตาของ ไอ เซ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถ้ามีแบบสอบถาม เนี่ย เขาจะขึ้นอย่างเนี้ย อืม เขาจะบอกเลยว่าเราได้รับดาวสูงสุดเท่าไหร่ แบบสอบถามมันก็มีง่ายมียาก มันเป็นเรื่องปกติค่ะ มันไม่มีอะไรที่ผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครที่ อยากจะเติมเงินเข้ามือถือก็ได้นะ ในการแลกของรางวัลตรงเนี้ย แต่ว่าเจตนารมณ์ของเราก็คือ True Money Wallet ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน นี่นะคะ เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะแลกเข้า True Money Wallet ให้ดูดีกว่า เพราะว่า หลายคนน่าจะชอบ Wallet มากกว่ารางวัลอื่น ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะ ในการถอนเงินของ ไอ เซ กดตรงนี้ก็ได้หรือจะกดด้านล่างก็ได้ แต่ว่าเอาข้างบนดีกว่า ข้างล่างมันจะสับสน อ่ะ แล้วก็มาตรงคำว่า รางวัล พอเรากดที่รางวัลเสร็จ เขาจะมีสองอย่างก็คือการแลกผ่าน เอ็ก โอ เอ็ก โอ Day แล้วก็ True Money Wallet โดยตรง ซึ่งถ้าใครจำได้หรือถ้าใครที่เพิ่งฟังพี่จะบอกเลยว่าถ้าเป็น เอ็ก โอ เอ็ก โอ Day พี่ไม่แนะนำให้แลกนะคะ ให้ให้รอแลกเข้า Wallet ถ้าเข้ามาแล้ว Wallet ไม่มี มีแต่ เอ็ก โอ เอ็ก โอ Day ก็ รอไว้ก่อน รอให้เขาเอา Wallet มาเติมแล้วค่อยแลก มัน มันคุ้มกว่านะคะ ส่วนการแลกก็คือตามนี้นะ อืม อืม Wallet ของเรา กดตรงนี้ ที่เขียนว่าแลกรับตอนนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จ นี่นะ เขาจะมีบอกว่าจะไม่สามารถ เอ่อ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงหกโมงของทุกวัน นั่นเท่ากับว่าถ้าหลังเที่ยงคืนไม่สามารถแลกได้ เราจะแลกได้อีกทีก็ตอนหลังหกโมงเช้า โอเค อ่ะ กดที่คำว่าสั่งตอนนี้ พอเรากดที่สั่งตอนนี้เสร็จเขาจะให้เราใส่ชื่อใส่นามสกุล แล้วก็มาติ๊กตรงช่องน้อยๆตรงนี้ แล้วก็กดที่คำว่าบันทึกเพื่อที่จะทำการแลก อันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ แต่อย่าลืมมาติ๊กตรงช่องน้อยๆตรงนี้เพื่อที่ เอ่อ ออเดอร์ของเราจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วกดที่คำว่าบันทึก ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อ อันนี้เราแลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็รออีเมลยืนยันการแลกของรางวัลเข้า คะแนนของเราตอนนี้ลดแล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปเติมเข้า True Money Wallet นะคะว่าเขาเติมกันยังไง ตอนนี้อีเมลของเราเข้าแล้วนะคะ อันนี้อีเมล อืม นี่ บัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ของคุณมาถึงแล้ว โอเค เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเลือกลงมาด้านล่าง เขาจะมีลิงก์ให้เราตรงนี้ อ่ะ เราก็กดที่ลิงก์เข้าไป เสร็จแล้วกดที่ Collect Voucher สีดำๆด้านล่าง พอเรากดเสร็จ เขาจะขึ้นลิงก์โวกิตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะพี่ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อน อ่า ไม่ต้องละ นี่ค่ะ บัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งร้อย บาท และเข้า True Money Wallet แล้วก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ของเราเข้าไป ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองจะต้องเป็นเบอร์เดียวกัน เสร็จแล้วกดที่คำว่าแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet เขาจะขึ้นว่าแลกรางวัลสำเร็จ นี่ค่ะ อันนี้แลกรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใน Wallet นะคะ ว่ามันมียอดเข้าจริงไหม Wallet อ่านี่รายการ เนี่ยค่ะ มียอดเงินเข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทจากโบกิรีวอร์ด นั่นเท่ากับว่าแลกแล้วเงินเข้าทันที ใครที่อยากได้แอปที่จ่ายไวๆ แนะนำตัวนี้นะคะ ไอ ซี เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้มีจริงๆ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้มีจริงๆ สำหรับคนที่ไม่ใช่สายแนะนำ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าตัวเนี้ยทำเองถอนเองได้ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเอ่ย <laughs> ไม่ต้องเสียเพื่อน ใครที่สนใจกดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ ส่วนเกมอื่นๆหรือแอปอื่นๆ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมาสอนการแลกของรางวัลจาก ไอ ซี เข้า True Money Wallet ใครชอบฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้นะคะ